ตอนที่ 9 มังกรไม่อยู่ร่วมกับงู
ไม่ว่าจะทำให้วิชาเทพเซียนสมบูรณ์ หรือว่าสร้างวิชาเทพเซียนของตน ก็ต้องฝึกฝนให้อยู่ในขอบเขตของผู้ฝึกตนดวงดาราขั้น7หากมียาตันกระตุ้นร่างกายจำนวนหนึ่งจะดีมาก
เย่เหวยพูดกับตัวเองเบาๆ จากนั้นก็ปิดประตูห้องรีบเดินออกไปจากที่ตึกเล็กๆอันโออา ด้านนอกของตึกที่โออานี้มีเส้นทางหินกรวดเล็กๆตรงไปยังที่ประตูใหญ่ เดินผ่านแสงแต่ละเส้นของเรือนชิงหลวนถนนเส้นเล็กปกคลุมไปด้วยร่มเงาต้นไม้เขียว แสงลอดผ่านใบไม้บนถนนเส้นนี้ยังมีแสงเงาหลากสี ในใจเย่เหวยนึกคิดเรื่องราวแม้ในความฝันตัวเองจะเห็นภูผาศักดิ์สิทธิ์ เข้าใจความรู้อัครเซียนมากมายแต่พรสวรรค์การรับรู้ทะเลยังคงเป็นแค่สีชาติที่ระดับต่ำสุด แล้วยังเป็นแค่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรกที่อ่อนด้อยที่สุด สร้างวิชาเทพเซียนของตนบรรลุวิชาเทพเซียนให้สมบูรณ์ล้วนเป็นเรื่องในอนาคต ก่อนอื่นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยกระดับการพัฒนา เพราะหากการพัฒนาก้าวถึงขอบเขตของผู้ฝึกตนดวงดาราขั้น7ถึงจะมีพลังหยวนมากพอมาไล่วิชาเทพเซียน แค่ไล่วิชาเทพเซียนออกมาได้สมบูรณ์หรือสร้างวิชาเทพเซียนของตน กฎแห่งสวรรค์ถึงจะส่งพลังเทพลึกลับมาชำระการรับรู้ทะเล และยกระดับพรสวรรค์การรับรู้ทะเลได้ หากอยากจะยกระดับการพัฒนาแต่พรสวรรค์ไม่เอื้ออำนวย คงทำได้แค่พึ่งทรัพยากรใช้ยาตันกระตุ้นร่างกายเป็นทรัพยากรที่ตัวเองมีน้อยที่สุด
ต้องหาวิธีทะลวงขอบเขตผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นที่2เรื่องอื่นค่อยว่ากันอีกที
ย่างเท้าบนถนนหินกรวดเย่เหวยค่อยๆกำหมัดแน่นขึ้น ดวงตามีความแน่วแน่และมั่นคง
ข้าเย่เหวยช้าเร็วก็จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นเดียวกับย่าสนิทที่เย่จง ได้รับความเคารพจากตระกูลเป็นความภาคภูมิใจของบิดามารดา ในอดีตข้าทำได้แค่คิดถึงมัน แต่ตอนนี้ความรู้อัครเซียนที่ข้างในหัว ทำให้ความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด เปลี่ยนเป็นความเป็นไปได้
เย่เหวยในตอนนี้ในใจเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอนาคต
ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรกจะทลายขอบเขตสู่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นที่สอง สิ่งสำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่งของร่างกาย วิธีธรรมดาที่สุดในการยกระดับความแข็งแกร่งของร่างกายคือใช้กำลังภายใน ค่อยๆหล่อเลี้ยงแต่พรสวรรค์ของข้าต่ำยิ่งนักประสิทธิภาพในการซึมซับกำลังภายในก็น้อย ความเร็วในตอนนี้คงใช้เวลาถึงครึ่งปีถึงจะมีความหวังที่จะทลายขอบเขตของผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นสอง แต่หากมียาตันกระตุ้นร่างกายที่เพียงพอช้าสุดคือครึ่งเดือน ข้าก็จะได้กลายเป็นผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นสอง
เย่เหวยเข้าใจวิธีการของตระกูลหากเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นผู้นำตระกูล เขาก็ต้องจำกัดการใช้ทรัพยากรนี้ให้แก่อัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์เหนือคนอื่น เพราะในใจเย่เหวยรู้ดีว่าหากต้องการทรัพยากรก็ต้องพึ่งพาตัวเองทั้งหมด ตอนที่เย่เหวยเดินเข้าประตูใหญ่ของศูนย์ชิงหลวนดวงอาทิตย์ใกล้จะตกฟาก แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องประกายสีแดงเกือบทั่วท้องฟ้า ตอนนี้ลูกสาวสุดที่รักแห่งท้องฟ้าที่อาศัยอยู่ที่เรือนชิงหลวนนี้ต่างก็กลับมาที่เรือนชิงหลวน เรือนชิงหลวนเป็นหอพักนักเรียนหญิงของสำนักหนานซิง เย่เหวยเป็นเด็กผู้ชายแต่เข้ามาด้านในของเรือนซิงหลวน ทำให้ดึงดูดสายตาผู้คนมากมายมีคนไม่น้อยที่มองเย่เหวยด้วยสายตาด่าทอ
นั่นคือใคร ไม่เคยเห็นมาก่อนดูเหมือนจะไม่ใช่ศิษย์พี่จากสำนักเฉียนหลง หรือเป็นแค่เจ้าคางคกที่อยากกินเนื้อหงส์คนที่ฝันหวานตอนกลางวันมีเยอะจริงๆ
มีสตรีนางไหนที่อาศัยในเรือนชิงหลวนไม่ใช่สตรีผู้หญิงพยองแห่งท้องฟ้า ไม่ใช่ศิษย์พี่จากสำนักเฉียนหลง แต่ยังจะเกี่ยวสตรีจากเรือนชิงหลวน
คำพูดที่เหน็บแนมเบาๆเหล่านั้นล้วนเข้าหูเย่เหวย เขายักคิ้วขึ้นเล็กน้อยแต่เย่เหวยก็ไม่ได้พูดอะไร3 ปีในสำนักหนานซิงเขาอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ได้คำพูดแค่นี้ไม่สะเทือนเลย จากการฝึกตนเองได้เขาควรจะขอบคุณคนเหล่านี้เพราะคำวิจารณ์เสียดสีของพวกเขาทำให้เขาแน่วแน่ขึ้นจนเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็ง
เย่เหวยทำไมเจ้าถึงอยู่ที่นี่
ทันใดนั้นมีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นในหูของเขา เย่เหวยสั่นไปทั้งตัวตอนนั้นใบหน้าเริ่มซีดเซียว เย่เหวยหมุนตัวกลับไปยากนิดหน่อยมองไปข้างหน้าที่เสียงดังสะท้อนมา คนที่มาเป็นสาวน้อยคนหนึ่งนางใส่ชุดเครื่องหนังสีแดง เท้าสองข้างใส่รองเท้าหุ้มข้อยาวสีเงินขาว ผมสั้นสีดำทัดหูทั้งตัวปริ่มไปด้วยลมหายใจแห่งความเยาว์วัยและมีชีวิตชีวา อยู่ในวงล้อมของสตรีที่งดงามคนอื่นๆเดินเข้ามาหาเย่เหวย สาวน้อยผู้นั้นชื่อว่า เฉียวอินเอ๋อเคยเป็นเพื่อนสนิทของเย่เหวย
ข้ากำลังรอเพื่อนไม่ได้มาหาเจ้า
เย่เหวยตากระตุกอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เขาหายใจเข้าลึกๆแล้วมองเฉียวอินเอ๋ออย่างไม่ใส่ใจพูดอย่างเย็นชา
เจ้ามารอเพื่อนที่หน้าประตูเรือนซิงหลวนงั้นหรือ
เฉียวอินเอ๋อหัวเราะมองเย่เหวยอย่างตลก ดูเหมือนจะได้ยินเรื่องตลกที่น่าขำขันมาก เพราะตระกูลเฉียวและตระกูลเย่มีไมตรีต่อกันทั้งสองตระกูลจึงไปมาหาสู่กัน เฉียวอินเอ๋อและเย่เหวยที่อายุไล่เลี่ยกันจึงรู้จักกัน เย่เหวยเปรียบเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยดูแลเฉียวอินเอ๋อ เฉียวอินเอ๋อจึงมีความรู้สึกอันดีต่อเย่เหวย พูดได้ว่าเป็นเพื่อนเล่นไร้เดียงสาเป็นคนรักในวัยเด็กก็ไม่ปาน พอรับการทดสอบเพื่อเข้าเรียนพรสวรรค์การรับรู้ทะเลของเย่เหวย ต่ำสุดคือสีชาติแต่เฉียวอินเอ๋อเป็นสีเขียวพรสวรรค์สูงมาก3 ปีผ่านไปการพัฒนาของเย่เหวยยังหยุดอยู่ที่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรก แต่การพัฒนาของเฉียวอินเอ๋อก้าวหน้าไปมากจนตอนนี้ได้เป็นผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นสูง เย่เหวยมองเฉียวอินเอ๋อเหมือนเป็นน้องสาวคนสนิท เฉียวอินเอ๋อที่ได้กลายเป็นผู้เรียนในชั้นเรียนระดับสูง ทั้งยังได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนซิงหลวน แถมการพัฒนาของเฉียวอินเอ๋อข้ามขอบเขตไปถึงผู้ฝึกตนดวงดาราขั้น6ในใจของเย่เหวยเฉียวอินเอ๋อยังเป็นสาวน้อยขี้แยดึงขอบเสื้อเขาเช็ดน้ำมูกที่ไหล ครึ่งปีก่อนตอนที่เฉียวอินเอ๋อย้ายมาที่เรือนชิงหลวน เย่เหวยตื่นเต้นที่จะมาช่วยนางจัดของแต่ตอนนั้นเย่เหวยไม่เคยคิดมาก่อนว่า เฉียวอินเอ๋อจะหักหน้าเขาต่อหน้าผู้คน
มังกรลาถิ่นงู
ห้าคำนี้เป็นเหมือนตะปูแหลมคมที่ทิ่มกลางใจเย่เหวยอย่างเหี้ยมโหด จากตอนนั้นเป็นต้นมาเย่เหวยยิ่งได้เข้าใจเรื่องหนึ่งเฉียวอินเอ๋อไม่ใช่เฉียวอินเอ๋อคนเดิมอีกต่อไป เมื่อไร้ซึ่งพลังใครๆก็ต่างดูถูกในความทรงจำของเฉียวอินเอ๋อที่ได้อยู่กับเย่เหวย แม้จะแค่1 นาทีก็ยังขายขี้หน้า
เย่เหวยใช่ไหม ไม่ต้องฝันกลางวันเจ้ากับเฉียวอินเอ๋ออยู่กันคนละโลก
พี่เฉียวอินเอ๋อกำลังจะข้ามขอบเขตสู่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้น7ภายใน2 ปีจะได้กลายเป็นจอมยุทธเจ้าล่ะ ร่ำเรียนในสำนักหนานซิงมา3 ปีจนถึงบัดนี้ การพัฒนายังหยุดอยู่ที่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรก
เจ้างั้นหรือยังมีเพื่อนอยู่ที่นี่ เจ้าไม่รู้หรือว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือเรือนชิงหลวน เป็นที่พักของนักเรียนหญิงล้วนเป็นหัวกะทิของสำนักหนานซิง
เจ้ามองในกระจกชะโงกดูเงาตัวเองเสียบ้างนะว่าเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่
สาวน้อยหลายคนที่ยืนข้างเฉียวอินเอ๋อ ต่างใช้สายตาเหยียดหยามมองเย่เหวยอย่างดูถูก ด่าทออย่างเย็นชาไม่เหลือแม้เยื่อใย คำวิจารณ์ดูถูกของคนเหล่านั้นล้วนเข้าหูเย่เหวยสีหน้าของเขาเรียบเฉยเย็นชามาก เย่เหวยกำหมัดแน่นเพราะลงแรงหนักกระดูกข้อต่อเลยซีด เย่เหวยขบขากรรไกรค่อยๆเงยหน้าขึ้น กว่าสายตาเย็นชามองไปที่คนเหล่านั้นสุดท้ายมาหยุดที่ร่างของเฉียวอินเอ๋อ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฉียวอินเอ๋อได้รับอะไรมาบ้าง ไม่คิดว่าการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนจะได้คำด่าที่เย็นชากลับมา ตัวเองยังรู้จักเฉียวอินเอ๋อคนนั้นอยู่หรือเปล่า กาลเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
ความรู้สึกคนไร้ค่าไร้ราคาเฉกเช่นกระดาษ
คนต้องใช้ชีวิตพึ่งพาตัวเอง แค่เจ้ากลายเป็นคนแข็งแกร่งคนอื่นจะมองเจ้าในอีกมุม หากเจ้าอ่อนแอเมื่อไหร่จักมีแต่คนดูถูก ในตอนนี้เย่เหวยรับรู้จุดนี้อย่างลึกซึ้ง เย่เหวยสายตาเย็นชามองไปอีกด้านอย่างเด็ดเดี่ยวไม่สนใจเฉียวอินเอ๋อ
เย่เหวยต่อไปเจ้าไม่ต้องมาที่นี่อีกเจ้ากับข้าอยู่กันคนละโลก ครั้งก่อนข้าก็พูดกับเจ้าชัดเจนแล้ว มังกรลาถิ่นงู
เฉียวอินเอ๋อเชิดหน้าขึ้นสีหน้ายโสมองไปที่ด้านหลังของเย่เหวย พูดอย่างเย็นชานางไม่อยากมีความรู้สึกใดๆต่อเย่เหวยอีก เกล็ดความรู้ มังกรลาถิ่นงู มังกรไม่อยู่ร่วมกับงู ตอนที่10เฉียวอินเอ๋อ ตอนนั้นมีสาวงามผู้สูงศักดิ์ยืนอยู่ไกลๆมองเหตุการณ์นี้ นางคือหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนมัดผมสีม่วงที่งดงามไว้ที่ไหล่ชุดกระโปรงยาวสีขาวบริสุทธิ์ ทำให้นางมีร่างกายที่มีเสน่ห์ขึ้นและดูสูงส่งและสง่างาม ปกคอเสื้อที่พับอยู่เผยให้เห็นต้นคอที่งดงามและกระดูกไหปลาร้าที่น่าลุ่มหลง หน้าอกลงไปด้านข้างนิดๆปักลายดอกไม้สีม่วงที่ธรรมดาแต่ดูหรูหราเพิ่มความสง่างามขึ้นมาก หลินจือเหยียนเห็นเหตุการณ์จากด้านหลังของเย่เหวยที่อ้างว้าง ไม่รู้ว่าเย่เหวยและเฉียวอินเอ๋อมีปัญหาอะไรกัน แต่สีหน้าเย็นชาของเย่เหวยทำให้นางกลัวหน่อยๆแต่เย่เหวยไม่ได้โกรธเขากำลังอดทนอย่างหนักเหมือนกับภูเขาไฟที่ไม่มีวันปะทุ การรับรู้ทะเลสีชาติฝึกฝนมาแล้ว3 ปีแต่ยังเป็นแค่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรก หลินจือเหยียนนึกภาพออกว่าเย่เหวยต้องทนรับคำดูถูกและสายตาเหยียดหยามมากมาย อายุยังน้อยแต่มีพรสวรรค์การหยั่งรู้ทางวิญญาณที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจ แต่มีสายตาเย็นชาที่มองโลกนี้อย่างสิ้นหวัง เหมือนกับตัวเม่นที่ใช้หนามคมเย็นชาเผชิญหน้ากับโลกนี้อย่างเงียบๆมองเย่เหวยจากด้านหลังที่จะเดินจากไปหลินจือเหยียนรู้สึกเศร้าใจนิดๆในใจเย่เหวยอาจจะต้องโดดเดี่ยวแน่ยากจะที่นึกภาพออกหลายปีนี้เย่เหวยอดทนได้อย่างไรกัน
เย่เหวยเจ้าจะไปไหนเหตุใดไม่รอข้าก่อน พวกเราไปด้วยกันเถอะ
บนใบหน้าของหลินจือเหยียนมีรอยยิ้มที่หวานหยาดเยิ้ม รีบก้าวเท้ามาเดินไปข้างหน้าหาเย่เหวยกระโปรงพลิ้วไหวดั่งเทพธิดา ผู้คนกลัวที่สุดคือการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเฉียวอินเอ๋อหรือสตรีทั้งหลาย ที่อยู่รอบๆล้วนแต่มีรูปโฉมสวยงามโดดเด่นมาก แต่เมื่อเทียบกับหลินจือเหยียนพวกนางก็กลายเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ในทันที ทุกครั้งที่เฉียวอินเอ๋อมองหลินจือเหยียนในใจจะเกิดความรู้สึกต่ำต้อยอยู่ลึกๆไม่ว่าจะเป็นสถานะตระกูลหรือรูปร่างหน้าตาแม้แต่พรสวรรค์พวกนางก็ได้กว่าหลินจือเหยียนมาก แม้แต่ความกล้าที่จะเป็นเพื่อนกับหลินจือเหยียนยังไม่มี ในเรือนชิงหลวนนี้เฉียวอินเอ๋อและคนอื่นๆต้องอยู่หอพักรวม แต่หลินจือเหยียนอยู่ที่เรือนเดี่ยวคนเดียว
หลินจือเหยียนเรียกเย่เหวยข้าได้ยินผิดไปหรือเปล่า
เฉียวอินเอ๋อเบิกตาโพลงอย่างไม่อยากเชื่อ พบว่าหลินจือเหยียนเดินไปหาเย่เหวยจริงๆที่แท้เย่เหวยมาที่เรือนชิงหยวนเพื่อมาหาหลินจือเหยียน แต่เย่เหวยรู้จักกับหลินจือเหียนได้อย่างไรทั้งสองเป็นคนที่อยู่กันคนละโลกอย่างสิ้นเชิง ได้ยินเสียงเรียกของหลินจือเหยียนเย่เหวยหันหน้ามามอง เมื่อเห็นหลินจือเหยียนก็ตกใจนิดหน่อยพูดพึมพำ
พี่ จือเหยียน
คำว่าพี่ เย่เหวยเรียกเบาเป็นพิเศษ
ข้าจะไปภาคีปรมาจารย์แห่งเทพเซียนทางเดียวกันไปด้วยกัน
หลินจือเหยียนยิ้มแย้มพูดอย่างไม่สนใจ นางมองเฉียวอินเอ๋อและกลุ่มอิสตรีข้างๆขมวดคิ้วใช้น้ำเสียงที่ไม่แยแสพูดว่า
คนเหล่านี้เป็นใครกันเย่เหวยต่อไปอย่าได้ใส่ใจกับคนที่ไม่คู่ควร ในสำนักหนานสิงคนที่ไม่ควรข้าจะไปทำความรู้จักด้วยมีมากมาย เจ้าไม่ต้องไปสนใจ
เมื่อได้ยินคำพูดของหลินจือเหยียน เฉียวอินเอ๋อและคนอื่นหน้าซีดเผือดในทันที ในสายตาของหลินจือเหยียนพวกนางเป็นแค่คนไม่คู่ควรจะทำความรู้จัก ความทะนงของเฉียวอินเอ๋อถูกทำลายในชั่วพริบตาเป็นดั่งที่หลินจือเหยียนกล่าว หลินจือเหยียนสามารถที่จะไม่ชายตามองพวกนางและถึงแม้จะฝึกจนเป็นจอมยุทธ นางกับหลินจือเหยียนก็ยังคงอยู่คนละระดับกัน ถึงแม้ตัวเองจะเป็นผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นหกแต่เฉียวอินเอ๋อยังไร้คุณค่าในสายตาของหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนอยู่ด้วยกันกับเย่เหวยได้อย่างไรเฉียวอินเอ๋อไม่เข้าใจเลยจริงๆ นางกัดฟันแน่นถึงแม้จะถูกหลินจือเหยียนเสียดสีแต่นางไม่มีความกล้าที่จะเอ็ดปากพูด หากหลินจือเหยียนไม่พอใจแค่ประโยคเดียว ก็ทำให้ตระกูลเฉียวมอดไม่ได้ เห็นสายตาของเฉียวอินเอ๋อและคนอื่นๆ เย่เหวยรู้ว่าหลินจือเหยียนช่วยตนระบายความโกรธ จึงมองหลินจือเหยียนด้วยสายตาขอบคุณ
ไปเถอะ
หลินจือเหยียนยิ้มหวานแล้วดึงแขนเย่เหวย เมื่อสัมผัสได้ถึงหน้าอกที่อวบอิ่มของหลินจือเหยียนเย่เหวยมีความสับสนบ้าง เขายืดอกขึ้นไม่เหลียวมองเฉียวอินเอ๋ออีกเดินออกไปพร้อมหลินจือเหยียน
ศิษย์พี่จือเหยียนรู้จักเย่เหวยได้ยังไง
สตรีผู้รูปร่างผอมสูงคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเย่เหวยและหลินจือเหยียน ที่เดินไปไกลอย่างช้าๆถามอย่างสงสัย
ทั้งสองคนสนิทกันเยี่ยงนี้ความสัมพันธ์คงไม่ธรรมดา
ถ้าได้ยินเย่เหวยเรียกชื่อของศิษย์พี่จือเหยียน
สตรีใบหน้าเรียวกลมอีกคนพูดอย่างประหลาดใจ
หากเป็นเจ้าเย่เหวยผู้นั้นที่มีการรับรู้ทะเลสีชาติจริงๆ เหตุใดจึงเป็นที่ชื่นชอบของศิษย์พี่จือเหยียน
สตรีรูปร่างผอมสูงพูดอย่างครุ่นคิด
แต่ไหนแต่ไรมาหลินจือเหยียนไม่เคยสนิทชิดเชื้อกับบุรุษเช่นวันนี้ หรือทั้งสองจะเป็นคู่รักกัน
มองเย่เหวยและหลินจือเหยียนที่เดินไปไกลลิบเฉียวอินเอ๋อกัดริมฝีปาก จนเห็นเลือดออกซิบนึกถึงคำพูดก่อนหน้าของหลินจือเหยียน มังกรลาทินงูห้าคำนี้เหมือนมีดคมแทงไปกลางใจนางอย่างเหี้ยมโหด นี่เป็นคำดูหมิ่นที่กระทบนางอย่างมาก เฉียวอินเอ๋อถึงได้ค้นพบว่านางไม่เข้าใจเย่เหวยเลยสักนิด นึกถึงสีหน้าที่ไร้อารมณ์ไม่แยแสของเย่เหวยเมื่อกี้ เฉียวอินเอ๋อยังคิดว่าเป็นการปกป้องตัวเองของเย่เหวยในตอนที่หมดหนทางต่อสู้ ตอนนี้ถึงได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้ว เย่เหวยไม่ลดคุณค่ามาถกเถียงกับตน หลินจือเหยียนเหลือบมองไปเฉียวอินเอ๋อจากด้านหลังสะทก ฮึก ออกมาเบาๆ เย่เหวยมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่หลักแหลมจนหาใดเทียบได้ ร้อยทั้งร้อยจะได้กลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ไม่รู้ว่าความยโสของเฉียวอินเอ๋อมาได้ยังไง ศิษย์พี่จือเหยียนจับแขนของเย่เหวยก้าวเท้าเดินบนถนนหินกรวด ด้านหน้าเรือนชิงหลวน เดินหน้าไปไกลเหลือเพียงเฉียวอินเอ๋อคนอื่นๆ กับนกและต้นไม้ พระอาทิตย์ตกดินเวลานี้นักเรียนแต่ละสำนักต่างเรียนเสร็จสิ้น บนถนนมีผู้คนมากมายแต่เฉียวอินเอ๋อกับคนอื่นๆ กลับมองไม่เห็น ศิษย์พี่จือเหยียนปล่อยมือเย่เหวยแล้วหน้าใบก็แดงขึ้นมาจนน่ามอง
พี่จือเหยียนขอบคุณ เย่เหวยมองสาวงามหลินจือเหยียนแล้วพูดอย่างจริงจัง แน่นอนว่าเย่เหวยไม่หลงตัวเองจนคิดว่าศิษย์พี่จือเหยียนชอบตัวเอง เขาเข้าใจดีที่หลินจือเหยียนจับแขนเขาต่อหน้าเฉียวอินเอ๋อก็เพื่อช่วยเขา ผ่านเรื่องราวมามากมายเย่เหวยมีความรู้สึกดีๆและความชื่นชมอย่างลึกซึ้งต่อหลินจือเหยียน สตรีผู้โดดเด่นและใจดีเช่นหลินจือเหยียนคงจะเกิดความรู้สึกดีบ้างอย่างน้อยเย่เหวยก็เป็นบุรุษคนหนึ่ง แต่ว่าคนสูงส่งก็มีสายตาที่สูงส่งเย่เหวยในตอนนี้ไม่กล้าคิดไปไกล
เรื่องเล็กน้อยใครให้เจ้ามาเป็นน้องชายข้าละ
หลินจือเหยียนผู้ปราดเปรื่องหัวเราะเม้มปาก มองใบหน้าหล่อคมชัดของเย่เหวยไม่รู้ว่าทำไมถึงได้คิดถึงเรื่องก่อนหน้าที่เย่เหวยช่วยนางให้บรรลุฝ่ามือคลื่นวารี3 เท่า แล้วใจเต้นเล็กน้อย เห็นท่าทีเหนียมอายที่น่าหลงใหลของหลินจือเหยียนเย่เหวยงุนงงเล็กน้อย ทั้งสองไม่พูดคุยกันมีความรู้สึกประหม่าอย่างคลุมเครือ
จริงสิเย่เหวยข้ามียาตันเหยียนหยางช่วยทีเจ้านำไปใช้ก่อนเถอะ
หลินจือเหยียนหยิบขวดที่ทำจากหยกออกมาจากอกแล้วส่งให้เย่เหวย นางเพิ่งจะนึกขึ้นได้ถึงได้เอาออกมา
ยาตันเหยียนหยางช่วยที
เย่เหวยงงเล็กน้อยยาตันช่วยทีจะแบ่งออกเป็นหลายชนิด ยาตันเหยียนหยางช่วยทีเป็นยาที่มีคุณสมบัติสูงสุดในบรรดายาตันช่วยทีมีราคาสูงลิ่ว ในตระกูลเย่ก็จะมีเพียงท่านพี่เย่จง ที่มีสิทธิ์ได้รับยาตันเหยียนหยางช่วยทีนี้ในจำนวนที่จำกัด เย่เหวยหันกลับมามองรีบพูดขึ้นมาว่า
ศิษย์พี่จือเหยียนยานี้มีมูลค่าสูงนักข้าไม่ต้องการ
เจ้าสมควรจะได้รับมัน เจ้าช่วยข้าจนบรรลุวิชาเทพเซียนฝ่ามือคลื่นวารีสามเท่าอย่างสมบูรณ์ ทำให้ข้ากลายเป็นจอมยุทธเจ้าคิดว่ายาตันเหยียนหยางช่วยไม่กี่เม็ดนี้ จะเทียบได้กับการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมของข้างั้นหรือ
หลินจือเหยียนปรับสีหน้าแซงทำเป็นจริงจัง เกล็ดความรู้ ยาตันช่วยที ยาตันแปรผันกาย จบตอนที่10โปรดติดตามตอนต่อไป